Smart Sharing AC Application อย่าง Cool ให้ทุกการใช้ Air Cool สบาย เติมเงินง่าย ไม่มีสะดุด เริ่มต้นการใช้งาน Smart Sharing AC เพียงเติมเงินบนแอปพลิเคชัน เริ่มต้นเดือนละ 900 บาท ผ่าน 3 ช่องทางที่คุณสะดวก 1. เลือกการเติมผ่าน SCB Easy ระบบจะลิงก์ไปที่แอปพลิเคชันธนาคารทันที กรอกรหัสผ่านของคุณให้ถูกต้อง เพื่อเข้าแอปพลิเคชัน SCB Easy และกดยืนยันการเติมเงิน เมื่อทำตามขั้นตอนและกดเติมเงินสำเร็จแล้ว ระบบจะลิงก์เข้ามาที่แอปพลิเคชัน Smart Sharing AC ให้คุณกดยืนยันการเติมอีกครั้ง เพื่อเริ่มต้นการใช้งานแอร์ 2. เลือกการเติมผ่าน QR Code โดยเซฟรูปภาพ QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันธนาคารของคุณ ธนาคารใดก็ได้ อัปโหลด QR Code ในฟังก์ชันสแกนจ่าย และกดยืนยันการชำระเงิน ระบบจะให้คุณกดยืนยันการชำระเงินอีกครั้ง ในแอปพลิเคชัน Smart Sharing AC เมื่อกดยืนยันสำเร็จ แค่นี้ก็ใช้งานแอร์แบบคูลสบายได้แล้ว 3. เลือกการเติมผ่านเครดิตหรือเดบิตการ์ด สามารถผูกบัตรเครดิตหรือเดบิตได้ทุกธนาคาร โดยกรอกข้อมูลหมายเลขบัตร วันหมดอายุบัตร และรหัสหลังบัตรให้ถูกต้องครบถ้วน กดต่อไป และกดยืนยันการชำระเงิน แค่นี้ก็เริ่มต้นใช้งานแอร์ได้ทันที และสามารถเช็คประวัติการเติมเงิน โดยเลือกฟังก์ชันการจัดการคำสั่ง จะแสดงหน้าประวัติการเติมเงินในแต่ละเดือนของคุณ หากพบปัญหาการใช้งานบนแอปพลิเคชัน สามารถติดต่อปัญหาได้ที่ Line Official Account @HaierThailand และสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้ววันนี้ ได้ทั้งบน App Store และ Google Play Store ลงทะเบียนเลยวันนี้ เริ่มต้นเดือนละ 900 บาท